สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังปีใหม่ พังปีใหม่ Channel นะคะ มาแล้วมาแล้ว เตรียมตัวไปโรงเรียนแล้ว หูพึ่งมาเลยวะอืออือตัวอิหยังนี่ย่างมานี่หูบอบปุ๊บบอบปุ๊บบับแน่ได้ยินเสียงแม่มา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 แม่มาหับไปโรงเรียน แม่ไปโรงเรียนมาแล้วไปเพื่อนเพื่อนเข้าไปแล้วไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กลางถนนเถอะมาพี่
<laughs> เอากลางทางเลยอะถนนนี้ฟรีจองบ่ต้องแว่ดอกเลิบเข้าไปแล้ว เขาไปถ่ายอยู่โรงเรียนแล้วไปแล้วไปแล้วตีลิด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 ติดตีมามามาให้เบิ่งน้องมิ่งน้องมิ่งพอพริกผูกไว้เง่าหุ่นย่างเขาป่าตัวถีบตัวเด็ก <laughs> ไปน้ำสวนเขา <laughs> ผูกเง่าแล้วผูกเง่าผูกมองพี่เดือนเคยผูกตั้งแต่ผุนนะแล้ววันนี้ก็เขาสวนเขาผุนวันนี้บรรยากาศดีนะคะ เป็นสีครึมครึมมืดมืดมาลูกมามามาทางพี่ทางพี่ทางพี่ไปอย่าแวะเถอะมันสวยแล้วพ่อน้อมเมื่อคืนไปไปไต่เห็ดได้มีแต่ดอกงามๆมาเห็ดไข่เห็ดอันนี้แหม่พอเจ๊กเพิ่นไปไต่เมื่อคืนหาตุ่มเพิ่นก็ได้บักอย่างหลายสองทุ่มสามทุ่มเขาหูจักไต่เนาะเฮาบ่หูจักไต่เนาะเฮ้ยยามเว้นมันบ่อันนี้ออกทอยามคืนเขาว่ากับช่วงบ่ายๆหามันออกมันตั้งจุ๋มคือดอกไข่นี่คือไข่นี่อันนั้นๆๆจะไปลักอ้อยเพิ่นไปไปไปขอในเด้อจักล่ำในเด้อค่าผ่านทาง <laughs> รักอ้อยน้องมิ่งละเด้อเอาบ่กินตัวไปกันแน่แว่อีกแล้วไปใส่
มามาเรียกมึงไป
เร็วเร็วเร็วฟ้าได้ไปเข้าแถวอุ้ยเขาติเชิญธงชาติก่อนนะแม่เนาะโอ้ยพ่อน้อมว่าเขาสิเลิกโรงเรียนแล้วว่าสั่น เฮามานอนอย่างเดียวเลยตัวนี้โรงเรียนนี่หยาเพิ่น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  <laughs> สายจวดสายจวดบ่ต้องบ่ต้องผูกยาวเด้อบ่เต็มบ่แดดดอกเออกินยาแล้วต้องป้อนแน่เนาะอุ้ยพ่อเจ๊กนี่ปฏิบัติดีขนาดละพ่อเจ๊กนี่ในที่สุด
ไม่ก็บ่ต้องซักคือผัวนั่นน่ะ
ในที่สุดก็เอานอนบ่ได้ติ
โดนในพละเจ้าน่ะไปส่ง
<laughs> เขาไปยืนจอบเบิ่งซื่อๆว่าไปตาเอากันหลับบ่ซะนั่นเองไปตาเอากันนอนได้บ่ <laughs> แม่นบ่อ้วนแม่ไปยืนเบิ่งซื่อๆเนาะก็คือจังแม่มาจอบเบิ่งพ่อเอาลูกนอนนี่ตัวสิเอาลูกนอนได้บ่เนาะ
แซ่บบ่
ส่งหวาน
พุ่นตั้งพุ่นก็กินบ่ายบ่ายเลยบ่ได้สนใจเลยแซ่บหลายปีว่า
ไปเยเลิ่นตั้งร้านขายเขียดได้
อย่ามาสิงตาน้อย
เจ้าอย่ามาอยู่ใกล้
อย่ามาสิงตาน้อยนะ
เจ้ามาใกล้ข่อยเลยเห็นบ่ลูกชายข่อยบ่กินยาอีกหรอก
อุ้ยนั่นตัวสิได้มีพละกำลังคึกคักคึกคักเนาะ
น้องสาวสิบ่ได้ไป
สิได้ฮู้ว่าร่างกายเป็นจังไดแน่
น้องนั่น
ยังปึงปังปึงปังคือเก่าบ่เนาะอ้วนเนาะ
เออปึ้งปังอ่ะละโซ่ยาวเด้อ
<laughs>
อันออกงานเลิกไปไปน้ำเลิกเลย
เออพ่อน้อมมาสิไปน้ำเลิบว่าซั่น
เลิกรับงานวัด
เออ
สามโตโตปีใหม่กับปีฟ้าหมดเลย
มาหยังเกาะ
กันเอาสามโตเพิ่นว่าจะ
โอ้โอ้ตันแม่นน้องดาวไปบ่ได้เพิ่นว่าสิเอาพี่ฟ้ากับพี่ปีไปก็ใช่เลิบไปว่าติจัดไปจวดอย่างเดียว
พาตัวแม่ไปซอย
<laughs>
เลิกตัวเก่งเลยดิ
เออพี่ปีพอเต็มว่าพี่ปีรับแต่งานอยู่บ้านนี่ล่ะ <laughs> อยู่รถเข็นออกเด้อลูกสาวสิอยู่หนีได้รถเข็นนั่นกันบ่อยู่ออกนั่น <laughs> โอ้พ่อน้อมว่าพี่ปีกับพี่ฟ้าเฮารับงานหลวงพ่ออยู่บ้านนี่ล่ะว่าซั่น <laughs>
พออะไรยังไงลูกพอยังไง
เออกินยาได้แล้วนะฮะอ้วนตั้งพุ่นกระแซบละพุ่นตั้งพุ่นกระไดเข็นรถออกเข็นรถออกลูกสาวสิเข็นไปถิ่มได้ <laughs> เออพ่อเนี่ยนั่นเพิ่นนั่งเฝ้าลูกชายเพิ่น
แม่พี่เลิศไม่อยากกินยาละคุณป้าพี่เลิศไม่อยากกินยาแล้วสิพี่เลิศจะอยากดาวเด้อดาวกินแล้วแต่นั่นน่ะพี่เลิศไม่อยากกินซะเนาะเอาเอา
กินยากินยานั่นนั่นไปแล้ว
สิไปตั้งใดล่ะเริ่ม <laughs> แสดงว่าอ้อยลำนี่ที่พี่เปียออกมาไว้แม่นบ่เฮียนพอพริก <laughs> พี่เปียออกมาพี่ปีบ่กิน <laughs> นู่นนะวันนี้ไม่มีแดดนะผูกไว้นู่นเลย
มัดหนึ่งสองคน
ใส่โอ้มัดหนึ่งสองคนกินหมดเลยคือเก่งแถว่ามีหมูกินน่ะแซ่บติ กินต้องกินมีหมูติ
เออตกกินมีงู
เออ
แล้วแล้ว
หมดแล้ว
เออหมดแล้วเดี๋ยวเอามาให้กินอีก เดี๋ยวเอามาให้กินอีก
พุ่น
เดี๋ยวเอาให้กินอีก
สาวปี
ให้พี่นิสาไปกินอยู่ที่บ้านดาวดีกว่ามันค่อยอร่อย
โอ้เริ่มกินได้หลายแล้วเด้อค่ะนี่แม่ซี่กินหยาเอ้ยลบลบลบ
อ่า
ลบเสียบอนเออดึงมาเออนานนะเขาห่วงของเขาอยู่เด้อเห็นแต่ว่าก็หลายเลือบเอ้ย
บ่งานนี้ละ ไปรับออเดอร์
<laughs> ฮึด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 เออเออ เอาให้หมอบไว้ให้หมอบไข่ไว้ ให้หมอบไข่ไว้หมอบไข่ไว้ โอ้บริการประทับใจเลยอ่ะพ่อเจ๊กนี่ย่านอ้วนบ่ได้ไปนำ ย่านอ้วนบ่ได้ออกงานนำ เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย อันนี้เด้นี่แต่เล่นเตนี่เด้นี่เป็นจังไดฮะ เป็นจังไดแต่เล่นแต่เล่นแต่เล่นแต่แต่เล่นแต่เล่นแต่เล่นแต่แต่เล่นแต่เล่นแต่เล่นแต่เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดโอ้เพิ่นเอาหญ้าเหน็บหู <laughs> นี่เดี๋ยวพาแหงงานอยู่บ้านอยู่กับปีฟ้านี่ล่ะ แหงงานวัดแหงงานวัด งานหลวงงานลาด งานออกนอกบ้านเดี๋ยวเอาไว้ก่อน ให้เป็นสาวเต็มโตแล้วจึงปล่อยไปงานออกนอกบ้านนั่น เอ้ยถัดหูด้วยเอาหญ้าถัดหูแทนดอกไม้นะคะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะคะก็อย่าลืมนะคะหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจนะคะเจอกันใหม่นะจ้าบ๊ายบายจ้า